สวัสดีครับ ผมเดฟ IDEA DIP นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างชิ้นงานเนาะเดี๋ยวจะแกะให้ชมกันว่าเวลาแกะแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะกล้องเข้ามาใกล้ๆนี่ อันนี้ความหนานะครับ ความหนาของสีที่ได้นะครับ โดยปกติ ก็อย่างที่บอกว่าจะไม่มีกาวนะครับ นี่เวลาแกะ โอ้โหแกะง่ายเลย แกะง่ายเลย ดูนะครับนี่ มีพลาสติกเลยเห็นไหม เนียนมาก อันนี้สีลอกได้ของแท้นะครับ ต้องพลาสติกดิปเท่านั้น ตัวนี้ต้องฉีกนิดนึง โอ้
ตัวจิ๊บเลย
นี่ไหนสีลอกได้ฝากด้วยครับ จากเดฟ IDEA DIP นะครับผม